ยินดีต้อนรับสู่ ROV ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ความมืดมิดไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า เราควรรู้จักเคารพและสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ สองศักดิ์สิทธิ์ เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง ความปรารถนาอันแรงกล้าคือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
Victory!